สวัสดีครับ พบกับพอดแคสต์รู้งี้ลงทุนไปนานแล้ว รายการที่จะทำให้ท่านไม่ต้องร้องรู้งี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 ้กับการลงทุนอีกต่อไป โดยผมพงษ์ธรถาวรธนากุลครับ แล้วเราก็มาถึง อี พี ที่สี่นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนต่างประเทศทำช่องทางไหนได้บ้าง ใน อี พี ที่แล้วผมได้พูดถึงเรื่องว่าทำไมการลงทุนในปัจจุบันมันถึงมีปัจจัยที่ทำให้มันยากเสียเหลือเกิน ใครยังไม่เคยลองฟังลองไปติดตามดูนะครับส่วนใน อี พี ที่สี่ นี้เนี่ยเรื่องได้ว่าการลงทุนในต่างประเทศเนี่ยค่อนข้างเป็นที่นิยมตั้งแต่ต้นปี สองห้าหกสาม เป็นต้นมานะครับ อาจจะด้วยเหตุว่าหุ้นต่างประเทศโดยเฉพาะกลุ่มเทคโนโลยีเนี่ยมันช่างขึ้นดีเอาเสียเหลือเกิน แม้แต่ในช่วงโควิดที่ผ่านมาก็ยังไม่ลดลาวาศอกทำนิวไฮได้อย่างต่อเนื่อง และอีกเช่นเคยครับ เราเคยคุยกันไปแล้วว่าการลงทุนในทองคำทำยังไงได้บ้างนะครับ มีทางเลือกอะไร ทีนี้มาดูหุ้นต่างประเทศกันบ้างสำหรับท่านที่ยังไม่เคยลงทุนหุ้นในต่างประเทศเลยเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ เพราะว่าในหลักการของการกระจายการลงทุนเนี่ยการที่ท่านถือหุ้นไทยเพียงอย่างเดียว หรือเลือกที่จะซื้อหุ้นในประเทศสินทรัพย์ในประเทศเพียงอย่างเดียวเนี่ยแน่นอนว่าความเสี่ยงย่อมกระจุกตัวอยู่ที่ประเทศไทยถูกไหมครับ เกิดเรามีเหตุชุมนุมมีเรื่องโควิดมีเรื่องเศรษฐกิจที่ท่าทางจะดิ่งเหวขึ้นมาเนี่ยเราก็รับความเสี่ยงนั้นเต็มๆแต่ท่านที่เลือกตัดสินใจจะเริ่มไปต่างประเทศบ้างแล้วเนี่ยผมว่าเป็นความคิดที่ไม่เลวทีเดียวทีนี้มาดูว่าลงทุนยังไงได้บ้างนะครับ จริงๆแล้วปัจจุบันนี้ถือว่าค่อนข้างง่ายกว่าสมัยก่อนค่อนข้างเยอะ แล้วก็ต้นทุนของการไปลงทุนเนี่ยค่อนข้างที่จะถูกกว่า บทความเนื้อหาเกี่ยวกับการลงทุนหุ้นในต่างประเทศเนี่ยก็มีมากมายนะครับ ซึ่งถึงแม้ท่านศึกษาแล้ว และพบว่าตัวเองไม่เหมาะเนี่ยก็ยังพอจะมีประโยชน์อยู่บ้าง เพราะว่าปัจจุบันนี้ข่าวสารทุกอย่างที่เกิดขึ้นต่างประเทศเนี่ยก็มีผลกับหุ้นในประเทศไม่แพ้กันเลยทีเดียวนะครับทางเลือกแรกง่ายที่สุดเลยคือการลงทุนผ่านกองทุนรวมนะครับ อันนี้คนไทยส่วนใหญ่ก็นิยมกันมาก เพราะว่ากองทุนรวมเนี่ยเป็นสินทรัพย์ที่เป็นทางเลือกการลงทุนที่ค่อนข้างคุ้นเคยกันอยู่แล้ว เราจะรู้จักกันในนามของ เอฟ ไอ เอฟ ย่อมาจาก Foreign Investment Fund นะครับ ก็เป็นหรือที่เรียกว่า Feeder Fund หลักการก็คือว่าเป็นกองทุนรวมที่เราสามารถเอาเงินไปลงทุนแล้วเนี่ยทางบริษัทจัดการกองทุนเนี่ยก็จะนำเงินของท่านไปฟีดใส่กองทุนต่างประเทศ หรือไปเลือกจัดพอร์ตต่างประเทศให้กับท่านตามนโยบายการลงทุนหรือกลยุทธ์การลงทุนของกองทุนนั้นๆ โดยที่เสียค่าใช้จ่ายเช่น front end fee management fee นะครับ แตกต่างกันไปตามกองความยากง่าย ลักษณะคล้ายๆกับลงทุนในกองทุนรวมที่เป็นหุ้นไทยหรือตราสารหนี้ไทยนั่นแหละครับ เพียงแต่ว่าสินทรัพย์ภายใต้เป็นหุ้นต่างประเทศ ทางเลือกนี้ก็ง่ายๆ ไม่ยากจนเกินไป มีข้อมูลให้ศึกษามากมายในเว็บไซต์นะครับ ทางเลือกที่สองก็คือว่าการเปิดบัญชีหุ้นที่ท่านอาจจะซื้อขายหุ้นไทยอยู่แล้วเนี่ยลองสอบถามทาง Marketing ของท่านดูก็ได้ว่าบัญชีที่คุณถืออยู่เนี่ยคุณเปิดอยู่เนี่ยสามารถลงทุนในหุ้นต่างประเทศได้หรือเปล่า ตอนนี้ก็เป็นที่นิยมกันมากขึ้นนะครับโบรกต่างๆเข้ามาให้คำแนะนำให้บริการในเรื่องของการลงทุนต่างประเทศค่อนข้างมาก อาจจะด้วยเพราะว่าหุ้นไทยเนี่ยดูทรงแล้วไม่น่าจะไปไหน การลงทุนในหุ้นต่างประเทศน่าจะทำให้สินทรัพย์ของลูกค้าเนี่ยงอกเงยได้มากกว่านะครับลองศึกษาดูครับว่าโบรกเกอร์ที่ท่านใช้บริการอยู่หรือว่าถ้าท่านไม่เคยใช้เนี่ย ที่พอจะนึกออกเร็วๆก็คือน่าจะมีเอเชียพลัสกับทางฟิลิปที่ค่อนข้าง ทำการตลาดเยอะหน่อยนะครับลองไปศึกษาถามดูได้แต่ถามว่าเสียค่าคอมมิชชั่นเท่าไหร่นะครับก็คือขึ้นอยู่กับแต่ละโบรกนะครับเท่าที่ผมสังเกตดูเนี่ยก็จะประมาณ ศูนย์จุดสามห้า ถึง ศูนย์จุดห้า ต่อวงเงินลงทุนที่ท่านลงทุนนะครับแต่ต้องระวังนิดนึงนะครับการลงทุนในต่างประเทศอาจจำเป็นต้องใช้วงเงินที่ค่อนข้างสูงหน่อยเพราะว่าในบางโบรกเนี่ยจะมีค่าคอมขั้นต่ำคือประมาณ ยี่สิบ เหรียญเท่าที่ผมทราบนะครับก็ต้องลองคูณกลับดูว่าการลงทุนที่สักประมาณเท่าไหร่ถึงจะคุ้มค่าคอมที่เราต้องเสียไปในแต่ละรายการที่ซื้อขายนะครับการเปิดบัญชีเพื่อซื้อหุ้นรายตัวต่างประเทศเนี่ยก็เป็นทางเลือกหนึ่งแต่ว่าอีกทางเลือกหนึ่งที่ค่อนข้างเริ่มมาได้รับความนิยมแล้วคือการเปิดบัญชีหุ้นหน้าตาเหมือนกันเนี่ยแหละแต่ซื้อเป็น อี ที เอฟ แทน แต่ถ้าถามว่า อี ที เอฟ คืออะไรมันย่อมาจาก Exchange Traded Fund นะครับหน้าที่ของมันก็เหมือนหน้าตาเหมือนกองทุนเนี่ยแหละครับมีผู้จัดการกองทุนเลือกหุ้นให้เลือกกลุ่มหุ้นให้ตามนโยบายการลงทุนแล้วก็เอากองทุนนี้ไป list อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ให้นักลงทุนสามารถซื้อซื้อขายขายได้สามารถปรับพอร์ตได้ภายในวันนะครับมีความคล่องตัวมากขึ้นยกตัวอย่างให้เห็นภาพ อี ที เอฟ ตัวหนึ่งก็เช่น ไอ โอ โอ นะครับเป็นการลงทุนใน กองทุนเนี้ยก็จะเลือกหุ้นร้อยตัวแรกของโลกใบนี้นะครับเป็น global ร้อยนะครับเน้นที่ว่าเป็นใหญ่ที่สุดแล้วก็ทำธุรกิจข้ามชาตินะครับมันก็จะตอบโจทย์นักลงทุนที่ต้องการลงทุนหุ้นร้อยตัวแรกของโลกเพียงแต่ว่าไม่อยากไปนั่งไล่ซื้อหุ้นแต่ละตัวแต่ละตัวจนครบตามน้ำหนักผู้จัดการกองทุนของ ไอ โอ โอ เนี่ยเขาก็จะจัดน้ำหนักมาให้เลยแล้วก็ให้ท่านซื้อเพียงแค่ซื้อ ไอ โอ โอ ตัวเดียวที่เป็น อี ที เอฟ อ่าแล้วครับคงพอเห็นภาพนะครับค่าธรรมเนียมต่างๆเนี่ยก็เหมือนการซื้อหุ้นปกติทั่วๆไปนี่เองนะครับทางเลือกที่สามก็คือว่าถ้าท่านไม่ชอบกองทุนรวมนะครับรู้สึกว่ามันหลายขั้นขั้นตอนมีเวลาจังหวะรอ เอ็น เอ วี หรือไม่ชอบซื้อหุ้นรายตัวเองเพราะความเสี่ยงเยอะเกินไปเลือกหุ้นไม่เป็นแล้วก็ไม่ชอบซื้อ อี ที เอฟ เนี่ยเพราะว่าต้องดูจังหวะไม่รู้ว่าต้องซื้อตัวไหนยังไงออกเมื่อไหร่เข้าเมื่อไหร่เนี่ยทางเลือกที่สามก็ค่อนข้างจะกำปั้นทุบดินนะครับท่านก็ใช้บริการของ private fund นะครับหรือกองทุนส่วนบุคคลเนี่ยผมเชื่อว่าในช่วงที่ผ่านมาคงมีหลายบล.หลายบลจ.นะครับเริ่มให้คำแนะนำเริ่มให้บริการกองทุนส่วนบุคคลในรูปแบบของการลงทุนต่างประเทศมากขึ้นเพราะว่านักลงทุนที่เป็นลักษณะของ High Net Worth ที่ปกติเป็นลูกค้าประจำของ private fund อยู่แล้วเนี่ยก็มีมุมมองที่ไม่แตกต่างจากนักลงทุนรายย่อยเช่นเดียวกันว่ากองทุนไหนบ้างบลจ.ไหนบ้างที่ให้บริการการลงทุนในต่างประเทศอย่างน้อยว่า High Net Worth นักลงทุนที่มีความมั่งคั่งสูงเหล่านี้จะต้องการการกระจายลงทุนไปต่างประเทศแต่ก็ยังอยากให้ Fund Manager เข้ามาช่วยเลือกหุ้นให้เลือกจังหวะการซื้อขายให้อยู่ดีเพราะฉะนั้นกองทุนส่วนบุคคลก็เป็นหนึ่งวิธีการในการไปลงทุนต่างประเทศแต่ว่าก็จะพรีเมียมกว่าตรงที่มีผู้จัดการกองทุนคอยวิเคราะห์คอยเลือกหลักทรัพย์แล้วก็จัดการจัดสรรสินทรัพย์ให้ตามจังหวะสภาวะการลงทุนนะครับเพียงแต่ว่าข้อเสียของ private fund ก็คืออาจจะต้องการเงินลงทุนเริ่มต้นที่ค่อนข้างสูงหน่อยอาจจะสามล้านห้าล้านสิบล้านหรือยี่สิบล้านเป็นต้นไป แล้วแต่บลจ.แล้วแต่บล.นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าท่านเป็นนักลงทุนที่ต้องการไปลงทุนต่างประเทศตอนนี้ผมเชื่อว่ามีหลายช่องทางมากๆ แบ่งตามสัดส่วนการเงินลงทุนตามความชอบตามจริตของท่านเลย ทีนี้ในช่วงที่เหลืออยู่เนี่ยผมจะขอเพิ่มเติมในส่วนของรายละเอียดว่าถ้าท่านไปลงทุนต่างประเทศแล้วเนี่ยมีข้อคำนึงมีข้อในการระมัดระวังการลงทุนอย่างไรบ้างนะครับ ผมมีประมาณ สามสี่ ข้อนะครับ ยกตัวอย่างเช่นข้อแรกนะครับ ถูกต้องเลยอย่างที่บอกไปแล้วว่าเรื่องของค่าคอมเนี่ยจะมีความซับซ้อนแตกต่างจากการซื้อขายหุ้นไทยประมาณหนึ่งนะครับ อย่างเช่นบางโบรกเนี่ยอาจจะมีการคิดขั้นต่ำอย่างที่บอกไปแล้ว แต่บางโบรกอาจจะมีวิธีการคิดค่าคอมที่แตกต่างไป อาจจะคิดเป็น fix ต่อหุ้นนะครับ เป็นกี่เซนกี่เซนต่อจำนวนหุ้นที่ซื้อก็คิดได้เหมือนกัน แต่ว่าจะซับซ้อนกันไปนะครับ ก็ซื้อมากอาจจะถูก แต่ซื้อน้อยอาจจะแพงนะครับ ลองถามดูดีๆ วงเงินลงทุนของท่านต้องสูงนิดนึงนะครับ เพื่อให้เหมาะสมกับกำไรและความเสี่ยงที่ท่านกำลังจะไปนะครับ ถ้าไปลงทุนวงเงินต่ำๆเนี่ย ผมว่าอาจจะไม่คุ้มกับข้อมูลที่เราต้องศึกษา แล้วก็ต้องคอยเฝ้าระวังตลาดกลางค่ำกลางคืนอย่างนี้นะครับ พิจารณาเงินลงทุนในสัดส่วนที่สูงนิดหนึ่งนะครับ Marketing จะได้มีกำลังใจในการให้บริการท่านด้วยนะครับสามก็คือเรื่องค่าเงินนะครับ อัตราแลกเปลี่ยนนี่สำคัญมาก เราลงทุนในหุ้นไทยเราใช้แต่เงินบาท พอไปต่างประเทศเนี่ยยกตัวอย่างเช่น ยู เอส ก็ต้องใช้แลกเป็นบาทเป็น ยู เอส ดอลลาร์ถูกไหมครับ ค่าเงินที่ไปและกลับเนี่ยก็มีผลเหมือนกันนะครับ อาจจะทำให้ return สูงเป็น สอง เท่า หรือ return หายไปเลยจนขั้นติดลบก็ได้นะครับ การทำป้องกันความเสี่ยงในระดับเงินที่ไม่ได้สูงมากเนี่ยอาจจะมีต้นทุนที่สูง อันนี้ก็ไม่แนะนำนะครับ ข้อสี่คือเรื่องภาษี การลงทุนในต่างประเทศเนี่ยภาษีถ้าท่านเอากลับมานะครับ ถ้าท่านลงทุนในหุ้นต่างประเทศแล้วกำไรนะครับ แล้วท่านเอากลับมาภายในปีปฏิทินเดียวกันเนี่ย เช่นลงทุนเดือนนี้ตุลานะครับ กำไรเปี้ยงเลยซื้อเทสลากำไร สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เอากลับมาภายในพฤศจิกาธันวานะครับ ท่านต้องเอากำไรนั้นมาคำนวณภาษีในรายได้บุคคลธรรมดานะครับ แต่ถ้าท่านรอหน่อยนะครับ จนถึงมกราหน้านะครับ การเอากลับมาในปีหน้าปีปฏิทินหน้าเนี่ย ภาษีตรงนี้ก็จะได้ถูกยกเว้นนะครับ ไม่ต้องเสียนะครับ แต่ขาดทุนนี่ไม่นับนะครับ ขาดทุนท่านรับเองนะครับ ไม่เกี่ยวอะไรกับภาษีทั้งนั้นนะครับ ภาษีอีกอย่างหนึ่งที่ต้องระวังก็คือเรื่องของ dividend นะครับ กับ Capital Gain Dividend ส่วนใหญ่เนี่ยจะเสียที่ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขึ้นอยู่กับสถานะบัญชีแล้วก็การให้บริการของโบรกต่างๆ ลองสอบถามดูดีๆนะครับ ข้อควรต้องพิจารณาอีกอย่างหนึ่งก็คือการลงทุนในต่างประเทศเนี่ยข้อมูลอาจจะเข้าถึงได้ยากหน่อย เพราะว่าอย่างแรกเลยเขาไม่มีแปลเป็นภาษาไทยให้เรานะครับ ถ้าเราต้องการหาข้อมูลหุ้นรายตัวเนี่ยเราอาจจะต้องขยันอ่าน research นิดนึง เข้าตามเว็บไซต์ที่มีการถกกันเกี่ยวกับเรื่องของหุ้นนะครับ เรื่องของการลงทุนในประเทศต่างๆนะครับ ก็จะช่วยให้เรามีข้อมูลมากขึ้น การเข้าถึงประชุมผู้ถือหุ้นอาจจะเข้าถึงได้ยากนิดนึงนะครับการเข้าถึงข้อมูลที่เป็นลักษณะของงบการเงิน อาจจะมีการรายงานผลการดำเนินงานที่มี format ที่แตกต่างไปจากงบบ้านเรานะครับ ต้องศึกษาตรงนี้ดีๆนะครับ ข้อสุดท้ายแล้วคือเรื่องของความผันผวนของหุ้นนะครับ หุ้นต่างประเทศเนี่ยไม่มี ceiling ไม่มีฟลอร์นะครับ ถ้าประกาศงบออกมาแล้วผิดคาดมากๆ ก็ลงเป็นหลาย สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็มี โดยเฉพาะในตลาดขากลางคืนนะครับ ที่เรากำลังนอนหลับไหลอยู่เนี่ย ถ้าอยู่ในช่วงฤดูการประกาศงบเนี่ย การผันผวนของราคาหุ้นที่เราลงทุนอยู่เนี่ย อาจจะมีได้มาก อันนี้ก็ควรต้องระวังนะครับ ก็สรุปไปแล้วนะครับ การลงทุนในต่างประเทศมีช่องทางไหนได้บ้าง หนึ่ง ผ่านกองทุนรวม สอง เปิดบัญชีซื้อขายหุ้นรายตัว หรือไปซื้อ อี ที เอฟ ก็ได้นะครับ ใช้ลักษณะบัญชีคล้ายๆกัน วิธีที่สาม ก็คือการลงทุนผ่าน private fund ให้ผู้จัดการกองทุนดูแลให้นะครับ ข้อพิจารณามีอะไรบ้าง มีค่าธรรมเนียม วงเงินลงทุนต้องสูงนิดนึง อัตราแลกเปลี่ยน ภาษีขาเข้าของกำไร แล้วก็ภาษีเงินปันผล การเข้าถึงข้อมูลลงทุนอาจจะทำได้ยากนิดนึง ความผันผวนของหุ้น โดยเฉพาะในช่วงที่ประกาศงบเนี่ยอาจจะมีมาก เท่านี้เองนะครับ การลงทุนก็ต่างประเทศของท่านก็ไม่ได้ยากเกินความจำเป็นแล้วนะครับ ในช่วงสุดท้ายนะครับ แถมท้ายนิดนึงความเห็นส่วนตัวสำหรับท่านที่ต้องการลงทุนในหุ้นต่างประเทศเนี่ย ผมคิดว่าท่านมาถูกทางแล้วนะครับ เพราะว่านอกจากจะเป็นการกระจายความเสี่ยงการลงทุนไปยังต่างประเทศแล้วเนี่ย ความเสี่ยงของพอร์ตลดลงแน่นอนนะครับ แต่ว่าสิ่งที่จะเข้ามาเพิ่มอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าการเติบโตของหุ้นเนี่ยส่วนใหญ่นะครับ ถ้าเกิดในช่วงอนาคตเนี่ยจำเป็นต้องมีลักษณะที่ใช้เทคโนโลยีค่อนข้างสูงนะครับ บ้านเราอาจจะด้อยตรงนี้นิดหนึ่ง การลงทุนในต่างประเทศก็มีโอกาสที่จะสร้างผลตอบแทนในยุคที่ดิจิทัลกำลังเข้ามา นวัตกรรมกำลังเข้ามามีผลนะครับ บริษัทใหญ่จะเริ่มมีอิทธิพล มีขนาดที่ใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆ และสามารถจะลักษณะทำธุรกิจในลักษณะคล้ายๆจะเป็นผูกขาดตลาดได้มากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นการไปเริ่มไปลงทุนต่างประเทศเนี่ยก็จะช่วยให้ท่านมีพอร์ตที่สมบูรณ์มากขึ้น มีสัดส่วนการลงทุนที่เติบโตได้มากขึ้นในอนาคตครับผม ขอบคุณมากครับ พบกันใน อี พี หน้าจะมาเล่าเรื่องของ อี ที เอฟ ว่ามันคืออะไร ไส้ในมันเป็นยังไง และจะยกตัวอย่างวิธีการเลือก อี ที เอฟ ให้ท่านได้ฟังนะครับ วันนี้ลาไปก่อน ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ